ของวัดสระแก้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพิจารณาอาหารณที่การรับภัตตาหารของวัดนิสรณวนารามค่ะ ค่ะ ค่ะ พร้อมที่จะเดินกันอย่างเป็นระเบียบนะคะ งดงามมากค่ะ เราทั้งหลายนั้นก็ได้เห็นแบบอย่างของนักเรียนที่มีจิตตั้งมั่นนะคะ ในการเจริญกุศลในครั้งนี้ เพื่อระลึกถึงกุศลและน้อมอุทิศถวายแด่พระพันปีหลวงค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ รวมทั้งหมดอุบาสิกาห้าสิบนะคะ พี่เลี้ยงอีกสิบรวมแล้วเป็นหกสิบค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มาสู่สถานที่อันประเสริฐนะคะ เด็กน้อยผู้มีศรัทธาและปัญญาที่ได้สั่งสมบุญมาเป็นอเนกค่ะ อายุแค่สิบขวบสิบกว่าขวบนะคะ ได้มาเจริญกุศลแล้ว คงไม่ คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่เกิดอกเกิดลักษณะของโอกาสพิเศษอย่างนี้ค่ะ